ท่านผู้ฟังที่เคารพครับสารสวนชาชีพวันนี้นำข้อคิดเขียนใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพซึ่งสามวันนี้นั้นจะเป็นการตอบคำถาม ของ คนหนุ่มคนสาวเนื่องจากว่ามันมีคนหนุ่มคนสาวสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของโทษตามม หนึ่งหนึ่งสอง <laughs> หนุ่มสาวยุคนี้ เขาสนใจ การบ้านการเมือง สนใจเรื่อง สิทธิเสรีภาพ เขาจึงสงสัยว่า เมื่อกระทำผิด ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ทำไม มีโทษ หนัก กำหนดโทษไว้ หนักมาก นี่ ทำไมล่ะ ทำไมกำหนดโทษหนัก ความผิดอย่างเดียวกันคือ คำผิด อาฆาตพยาบาท หรือความผิด หมิ่นประมาทหรืออาฆาตพยาบาท ทำผิด กับสามัญชน มีโทษ แบบหนึ่ง แต่ถ้าไปทำผิดต่อสถาบัน กลับมีโทษ หนักยิ่ง ทำไมเป็นเช่นนั้นนี่คือ คำถามของ คนหนุ่มคนสาว <laughs> ก็ อยากจะตอบคำถาม ของผู้ที่สงสัยนะครับ ก่อนอื่นอยากจะบอกว่า ไทยเรานั้น แม้จะมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย แต่ อย่าลืมว่าเรามีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยจริง นะแม้จะมีการปกครองแบบประชาธิปไตยแต่เราก็มีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะ ต้องเข้าใจประเด็นนี้นะครับทีนี้ เมื่อเรามีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นก็หมายถึงว่าเรารับประชาธิปไตยมาแม้จะเป็นการรับมาจากชาติตะวันตก แต่เราก็มา ประยุกต์มาปรับใช้ ให้เหมาะสมกับไทยของเรา ไทยเรามีค่านิยม ไทยเรามีวัฒนธรรมประเพณีมาอย่างไรเราก็มาปรับปรุงให้เข้ากับ บ้านเมืองของเรา แน่นอนเดิมทีนั้นประชาธิปไตยนั้นก็เป็นเรื่องของนักเรียนนอก ประชาธิปไตยเข้ามาในไทยเนี่ยเหตุจากพวกนักเรียนนอก ที่เป็นคนไทยนี่แหละไปเรียนต่างประเทศไปเรียนโน่นแหละทางชาติตะวันตกโน่นเรียนมาแล้วก็ ไปซึมซับเอาแนวคิดของ ฝรั่งชาติตะวันตก แล้วก็ เห็นว่าเขาดี ก็ นำกลับมาบ้านตัวเองเพราะนำกลับมาก็อยากจะมาปรับเปลี่ยนการปกครองไทยของเราเนี่ย ให้เป็นเหมือนตะวันตกนี่เป็นแนวความคิดของ นักศึกษานอก ที่ ได้รับค่านิยมของ ประชาธิปไตยแบบตะวันตก <laughs> เรียกว่านำลัทธิตะวันตกเข้ามาอยู่ใน สังคมไทยนะครับ ทีนี้ อย่างก็ตาม เมื่อนำมาเข้าสู่สังคมไทยตั้งแต่ปี สองสี่เจ็ดห้า เราก็มีการประยุกต์ ปรับปรุง ให้มันเข้ากับค่านิยมของไทย ให้มันเข้ากับวัฒนธรรมของสังคมไทย ไทยเรานั้นมีพระมหากษัตริย์ มาตั้งแต่ สมัยสุโขทัยนู่น นะครับ แล้วองค์พระกษัตริย์นั้น ทรงมีพระคุณ อย่างหาที่สุดไม่ได้ กับ คนไทยทั้งแผ่นดิน เมื่อพระองค์เป็นผู้มีพระคุณสูงยิ่ง คนไทยเราก็ เป็นผู้ที่มีจิตใจ นับถือพุทธศาสนา ศาสนาพุทธ สอนคนให้เป็นคนดี สอนคนให้เป็นคนมีกตัญญูกตเวที ดังบทที่ว่า กตัญญูกตเวที คือเครื่องหมายของคนดีเพราะนั้น เมื่อเรา ยึดหลักธรรมข้อนี้ เราก็ ตอบแทนคุณ องค์พระมหากษัตริย์คนไทยทุกคนจึงเคารพกราบไหว้และบูชาพระมหากษัตริย์ ทุกองค์ตั้งแต่สมัยสุโขทัยตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง ยันมาจนถึงปัจจุบัน นี่ ทีนี้มาดูว่าทำไมจึง กำหนดโทษในม หนึ่งสองไว้ หนัก เหตุที่หนักก็เนื่องจากว่า คนไทยเราเมื่อกี้ที่บอกแล้วว่านับถือพุทธศาสนาลองไปดูว่า หลักเกี่ยวกับความผิด ของการกระทำความผิดเนี่ย ความผิดเกี่ยวกับ สิ่งมีชีวิตหรือเกี่ยวกับบุคคลเนี่ย พุทธศาสนากำหนดโทษเป็นยังไงลองไปดู คำสอนทางพุทธศาสนาดูครับ เรื่องทำความผิดเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะครับในทางศาสนาเนี่ย กำหนดโทษไว้ไม่เหมือนกัน อันดับแรกนั้นไปดูความผิดที่กระทำเกี่ยวกับ สัตว์ซะก่อนนะครับ ไปดูบทวินัยบัญญัติ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบัญญัติไว้สำหรับนักบวชนะครับ นี่ถ้านักบวชหรือภิกษุรูปใดเนี่ย ไป ฆ่าสิ่งที่มีชีวิต นะไม่ว่าจะเป็น เป็ดไก่ไม่ว่าจะเป็นมดแมลงนะครับ ถ้าไปฆ่าสิ่งเหล่านี้ เนี่ย บทบัญญัติ ว่าในเรื่องของ อาบัติปาจิตตีเนี่ยครับ เนี่ย ห้ามภิกษุฆ่าสัตว์โดยเจตนา ห้ามภิกษุบริโภคน้ำที่มีตัวสัตว์เนี่ย ถ้า ใครละเมิด ข้อบัญญัตินี้ ก็จะได้รับโทษคือต้องอาบัติปาจิตตี นะครับ นี่ นี่เป็นโทษสำหรับ ภิกษุที่ไป ฆ่าสัตว์ ที่ ยังมีชีวิตอยู่ อันนี้เป็นอาบัติที่ไม่ใหญ่โตนัก แต่ถ้ามาฆ่ามนุษย์เนี่ย พระองค์ทรงห้ามเอาไว้ ห้ามภิกษุฆ่ามนุษย์โดยเจตนานี่ถ้าใครไปฆ่ามนุษย์หรือฆ่าคนเนี่ยโดยมีความตั้งใจมีเจตนาเนี่ย ต้องอาบัติ ปาราชิกขาดจากความเป็นพระทันทีเนี่ย เนี่ยผู้ใดละเมิดเนี่ย ขาดจากความเป็นภิกษุในทันทีเนี่ย อันนี้คือโทษหนัก นะ จะเห็นได้ว่าถ้าฆ่าสัตว์เดรัจฉานนั้นโทษจะเบา แต่ถ้าฆ่ามนุษย์โทษจะหนัก ทีนี้ไปดูภาคเรื่องของหมวดพระธรรมบ้างนะครับ ในหมวดพระธรรมนี้ ถ้าหากว่าใครไป ฆ่าผู้มีพระคุณ เนี่ย จะถือว่าบาปหนักที่สุดมีโทษหนักที่สุดดังที่มีปรากฏอยู่ใน หลักธรรมข้อที่ว่าด้วยอนันตริยกรรมเนี่ย นะ อนันตริยกรรมเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำที่ทำแล้วมีบาปหนักที่สุดนี่ถ้าใครมา ฆ่าบุคคลที่มีคุณมากที่สุดเนี่ยในนี้กำหนดไว้ถึงห้าอย่างนะครับ มีบิดามารดา มีพระอรหันต์มีพระพุทธองค์ทำพระโลหิตให้ห่อมีทำสังฆเภทเนี่ยนะครับ ทีนี้จะเน้นเรื่องนี้สองข้อแรกนี้ นะใครมา ฆ่ามารดาบิดาตัวเองเนี่ยถือว่าคนนั้นบาปหนักที่สุด ถามว่า ทำไมในหมวด วินัยก็ดีธรรมก็ดีเนี่ยคำสอนของศาสนาเนี่ยทำไมจึงบัญญัติโทษไว้ต่างกัน เป็นการชี้ชัดให้เห็นว่า ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานนั้น โทษก็จะต่ำ แต่ถ้ามาฆ่ามนุษย์ ก็จะต้องโทษต้องอาบัติหนักเรียกว่าเป็นปาราชิก ถ้าหมวดธรรม ถ้าบุตรธิดาใดมาฆ่าบิดามารดาตนเองเนี่ย ก็ถือว่าเป็นคนที่บาปหนักที่สุดสุดท้ายบอกว่าห้ามสวรรค์ห้ามนิพพาน แสดงว่าคนเหล่านี้ ใคร ทำผิดในห้าข้อนี้ มีที่ไปคือนรกเพียงประการเดียว <laughs> นี่ครับนี่คือ หลัก โทษมากโทษน้อยในแง่ของศาสนาครับครับเมื่อเราดูคำสอนคำสอนทางศาสนาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคำสอนในแง่ของพระวินัย ในแง่ของพระธรรม กำหนดโทษการกระทำผิดต่อสิ่งมีชีวิต หรือต่อบุคคลเนี่ย มีน้ำหนัก โทษ หนักเบาต่างกัน นี่คือ ความผิดในทางศาสนาเหตุนั้น สถาบันพระกษัตริย์ก็เป็นสถาบันที่มี บุญคุณสูงยิ่ง ต่อปวงชนชาวไทยใครไปหมิ่นประมาทอาฆาตมาร้ายพระองค์ จึงมีโทษหนักกว่าสามัญชนนี่คือเหตุผลว่า ทำไม ทำผิดต่อสถาบัน จึงมีโทษหนัก คิดว่า บรรดาหนุ่มสาว เป็นผู้มีการศึกษา เป็นคนที่มีพ่อมีแม่ เป็นคนที่รักชาติ รักแผ่นดิน คงเข้าใจว่าทำไมม หนึ่งหนึ่งสองจึงมีโทษหนัก หวังว่าทุกท่าน คงจะ ได้ข้อคิดจากสารนี้ไม่มากก็น้อย ขอบพระคุณ ทุกท่านที่ติดตามชม